หนึ่งในสัญญาณของวันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะมีการกระทำซีนากันอย่างแพร่หลายพี่น้องครับหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า ลาตะกูมุสซาอะตุฮัตตายะตะซาฟะดูฟิตตอรีกตะซาฟุดัลฮะมีดท่านอับดุลลอฮ์บินอัมเนี่ยได้กล่าวว่าท่านนบีบอกว่าวันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นพี่น้องครับจนกว่ามนุษย์นั้นจะกระทำซีนากันอย่างแพร่หลายเหมือนกับตะซาฟุดัลฮะมีดเหมือนกับการกระทำการร่วมเพศของพวกสัตว์เดรัจฉานที่เรียกว่าลา วันนี้สังคมนี้ในปัจจุบันนี้เราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นกันอย่างแพร่หลายกุนตุอินนะซาลิกะละกาอินุนท่านอับดุลลอฮ์บินอัมเนี่ยถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นหรือครับพี่น้อง มนุษย์กลุ่มหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งเมื่ออยู่ในยุคสุดท้ายเนี่ยจะกระทำซีนากัน อย่างแพร่หลายจะไม่มีความยางอายจะไม่มีการปกปิด จะกระทำกันโดยที่ว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเป็นเรื่องฮาลาลไปแล้วพี่น้องครับนบีก็ตอบกับท่านอับดุลลอฮ์บินอัมบอกว่า นามลายากูนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนพี่น้องครับ เราลองย้อนไปดูในสังคมในสื่อออนไลน์ในข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นกันอย่างมากมาย ฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะสอนกับพี่น้องดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องการที่จะ ขออนุญาตท่านนบีทำซีนา หลังจากที่ท่านนบีสอนเด็กผู้ชายคนนี้แล้วนะครับนบีก็บอกว่าอัลลอฮุมมักฟิรซัมบะฮูวะตอฮิรกอนบะฮูวะฮัสซินฟารจะฮูโอ้อัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดอภัยโทษบาปของเขา แล้วก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชำระล้างจิตใจของเขาและขอให้อัลลอฮ์นั้นได้ปกป้องอวัยวะเพศของเขาให้พ้นจากความชั่วร้ายที่เราเรียกว่าซีนานั่นเองนี่คือบาปใหญ่ที่เป็นสิ่งที่อันตรายมากในสังคมปัจจุบันพี่น้องครับ และอีกสำนวนหนึ่งนะครับดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนนะครับนั่นก็คือนบีบอกว่า อัลลอฮุมะตอฮิรกอนบะฮู วักฟิซัมบะฮูวะฮัสซินฟารจะฮูนะครับสลับกันแค่สองสำนวนนะครับก็อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้ไปอ่านปกป้องตัวของเราลูกหลานของเราให้พ้นจากความชั่วร้ายที่เราเรียกว่าซีนาที่กำลังเกิดขึ้นและเป็นที่แพร่หลายในสังคมมุสลิมของเราขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้อัลเลาะห์ตะอาลานั้นปกป้องตัวของผมครอบครัวของผมและพี่น้องทั้งหลายให้พ้นจากความชั่วร้ายเหล่านี้ด้วยเถิดอัลลอฮุมมักฟิซัมบะฮูวะตอฮิรกอนบะฮูวะฮัสซินฟารจะฮูอย่าลืมดุอาบทนี้เมื่อลูกของเราออกจากบ้าน